ก็ตอนนี้กลับมาถึงร้านเรียบร้อย ก็ไปกลับประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลนี่ขาเดียว ร้อยสามสิบ ร้อยเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบ เกือบร้อยสี่สิบกิโล ก็ค่าน้ำมันก็ประมาณโลละบาทสามสิบถ้าซัดนะ ประมาณนั้นไม่เกินนี้บาทยี่สิบบาทสามสิบใสๆนะนะนี่แต่ว่ารถมันยังสเตอร์ยาวไปเพราะว่าเราปรับน้ำเมื่อคืนเราปรับอัตราส่วนงานดัดให้มันเหลือ เก้าสิบห้า แล้วก็เปลี่ยนจากท่อแป๊บล้วนเป็นแป๊บตะแกรงมันก็เลยกำลังไม่ถึงสเตอร์รถแม่งยาวชิบหายรถโคตรยาวเลย แล้วก็มีน้ำมันเครื่องดันไหมอ่านี่แน่นอนน้ำมันเครื่องเอนดูโรอ่าเดี๋ยวใส่ insert เลยเราใส่นี่ใส่ไปเบอร์ห้าสิบที่ไป test เอนดูโร ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ก็เดี๋ยวรื้อเช็คเลยนี่เดี๋ยวรื้อเช็คเลยเดี๋ยวทำคลิปยาวรื้อเช็คให้เลยว่ามีอะไรผิดปกติอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าผมอยากเติมหัวลูกอีกมันแบบอืมมันไม่แก๊กอะน้ำมันเก้าสิบห้ามันไม่แก๊กเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเติมขึ้นมาอีกว่ามันจะได้อีกไหมได้ถึงเท่าไหร่มันถึงจะจุดที่แก๊สเราค่อยถอยกลับมาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลูก ซี เอ็น ซี เบอร์สองอันนี้ลูก ซี เอ็น ซี เบอร์หนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบอร์สองเดี๋ยวไปรื้อเลย